กลับมาถามตัวเองดูว่าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พอใจจริงๆหรือเปล่า ชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันพอแล้วหรือเปล่า หรือความจริงลึกๆข้างในอ่ะฉันไม่ได้อยากอยู่ในจุดนี้เลย อัลลอฮ์อยู่กับเราค่ะ อัลลอฮ์ทรงอยู่กับเรา อัลลอฮ์ทรงอยู่กับฉัน ตื่นมาทุกวัน ให้เราคิดว่าอัลลอฮ์อยู่กับเรา ให้เรารู้ว่า เรา คือบ่าวของอัลลอฮ์ แล้วเลือกที่จะใช้ชีวิต อย่างบ่าวของพระองค์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุค่ะ Ameena Phanivong นะคะ วันนี้เนี่ยอามีนะจะมาพูดถึงเรื่องของการขอดุอาอีกเหมือนเดิม เพราะว่าอามีนะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อามีนะสนใจมากๆ เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุด หลังจากที่ได้เรียนกับเชคมาเป็นเวลาถึงเกือบห้าปี เป็นสิ่งที่ที่ชอบที่สุด และมันทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลย จะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอามีนะเนี่ยเรียนจบจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่แต่งงานมาเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศสวีเดน แล้วก็ได้เรียนภาษาสวีเดนหนึ่งปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เปิดร้านอาหาร สามีเปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารไทย เราก็ทำงานกันแบบครอบครัว เราก็เป็นกุ๊กเอง เป็นเวลาถึงประมาณ สิบสอง ปีนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการเป็นกุ๊ก แล้วก็ รันกิจการร้านอาหาร แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะเรามีลูกถึงสามคนแล้ว ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ ยากลำบากสำหรับเรา เราคิดว่าเราอยากจะให้เวลาลูกของเรา เพราะว่าคนโตก็เริ่มโตมากขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลย ขายร้านอาหารไป พอเราขายร้านอาหารไปเนี่ย อายุเนี่ยก็ไม่ได้น้อยแล้วนะคะ แล้วภาษาเนี่ยเราก็ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าสื่อสารได้แบบคล่องเลยทีเดียวณเวลานั้น เรารู้สึกว่า ถ้าเราไปทำงานเนี่ย เราจะต้องเราควรที่จะ พูดภาษาได้มากกว่านี้ และ ตัวเราเองใจเราเองก็ไม่ได้อยาก ไปทำงานข้างนอก เพราะตลอดระยะเวลาที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลง เราเริ่มได้มีโอกาสได้ละหมาดห้าเวลา เราเริ่มมีเวลาเป็นของตัวเองในการที่เราจะ ทำอิบาดะห์ต่างๆ เราไม่อยากจะเสียตรงนั้นไป เราแบบคิดตลอดว่าจะทำยังไง จน สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ได้มาเจอคอร์สของเชคนะ ถือว่าเป็นการนำทางการชี้นำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้เข้ามาเรียนใน ในวิชานี้ในเวิร์กช็อป Visionaire นะคะของเชค ทำให้เรารู้ว่าการขอดุอา มันมันมีอะไรมากกว่ากันแค่ยกขึ้นยกมือขึ้นมาแล้วก็ ขอ แต่เรายังสามารถออกแบบชีวิตของเราอะ แล้วเราใช้ชีวิตไป ตามที่เราดูอาขออะ คุณคิดว่ามันเลิศขนาดไหนถ้าคุณจะสามารถวาดฝันวาดชีวิตของคุณเองในทิศทางที่ตัวคุณเองอยากจะ อยากจะใช้มันแบบนั้นอะ แล้วคุณได้ในสิ่งที่คุณขอ โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบพอได้เข้าไปเรียนแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วบอกได้เลยว่าการขอดุอามันคืออิบาดะห์อย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีดุอามีดุอาที่มันคือความฝันของคุณน่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่า พลังงานเวลาที่คุณทำละหมาด เวลาที่คุณดุอา ใจคุณมันจะจดจ่อแล้วมันจะรู้สึกตื่นเต้น พลังงานมันจะแบบดีขนาดไหนอะที่ไม่ใช่แบบ ขอแค่ว่าได้ปลดหนี้ขอแค่ว่าหายจากความเจ็บปวด ขอขอแค่ให้สิ่งที่ มันเป็นปัญหาอยู่ได้ได้ถูกแก้ไข มันไม่ใช่ขอแค่นั้นนะคะแต่มันคืออะไรที่เราสามารถฝันไปได้ไกลอะ แล้วเราแล้วเราสามารถไปถึงตรงนั้นได้ ด้วยกับอำนาจ และความช่วยเหลือ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่ะ มันคือ mindset ในการขอดุอามันไม่ใช่แค่ว่า ขอไปแบบที่ ไม่มั่นใจลองถามตัวเองดูนะคะทุกคนลองถามตัวเองดูว่าวันนี้การดุอาของพวกคุณอะเป็นยังไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นกับทุกๆคำขอไหมหรือว่า มันเป็นเพียงแค่ คำขอที่เราได้จดจำ สมองเรามันจดจำแล้ว กับคำขอดุอาเดิมๆ ขอไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันเกิดความเคยชิน เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราละหมาดเสร็จเราก็ยกมือขึ้นดุอา แล้วมันก็มาแบบเดิม อัตโนมัติ ขึ้นมาแบบเดิมอัตโนมัติแบบที่หัวใจไม่ได้อยู่กับดุอา แต่ปล่อยให้สมองที่มันเคยถูกโปรแกรมไว้แล้วปากเราก็พูดออกไป สังเกตดูดีๆนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ลองคิดดูว่าตอนนี้ชีวิตมันรู้สึกสนุกตื่นเต้นขนาดไหนมีอะไรอื่นอีกที่เราอยากจะทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้อะ เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถอะ แต่รู้หรือเปล่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรง ควบคุมดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮฺสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ในแบบที่คุณไม่สามารถคาดคิดเลย ขอแค่คุณน่ะ รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่แน่นอนนะคะ ในคอร์สที่อามีนะจัดทำเนี่ย มันจะเป็น step ที่คุณจะสามารถ ทำตามได้ เป็นเวิร์กช็อปเป็น step ที่คุณสามารถคิดตามทำตามได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่อามีนะเรียนมา และอามีนะอยากจะถ่ายทอด บอกเลยว่า ใครที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ฟังภาษาอังกฤษได้ แนะนำไปเรียนกับเชคโดยตรงเลย แล้วคุณจะได้ประสบการณ์นั้น มันสวยงามมากๆค่ะ อามีนะได้อยู่กับตรงนี้มาเกือบห้าปี อามีนะบอกเลยว่ามันคือประสบการณ์ที่ อยู่กับการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด อยู่กับการขอบคุณที่พระองค์ทรงประทาน ทรงตอบรับ ทรงทำให้มันเกิดขึ้นจริง หากวันนี้ดูอาที่คุณขอมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วมันไม่สำเร็จผล มันไม่เกิดขึ้น ลองกลับไปทบทวนดูว่าคุณยังต้องการมันอยู่หรือเปล่า ลองกลับไปทบทวนว่าเวลาที่คุณขออ่ะ หัวใจของคุณมันอยู่ตรงไหน ความรู้สึกของคุณมันเป็นยังไง สำคัญนะคะ เพราะว่าการที่เราจะ connect กับใครอ่ะ มันต้อง connect แบบ จากใจอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบ ฟังไปจากลมปาก อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เราจะต้องกลับมาทบทวนนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิต ต้องการการเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากพอ ลองกลับมาค้นตัวเองดู กลับมาถามตัวเองดูว่าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พอใจจริงๆหรือเปล่า ชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันพอแล้วหรือเปล่า หรือความจริงลึกๆข้างในอ่ะ ฉันไม่ได้อยากอยู่ในจุดนี้เลย ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดเลย มันไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้นะคะ แต่มันคือการที่เรารู้ต่างหาก เรากลับมาใช้เวลากับตัวเองต่างหาก ว่านี่มันเป็นสิ่งที่ชีวิตที่เราอยาก จะมีมันจริงๆหรือเปล่าตอนนี้ ถ้ามันไม่ใช่ เราไม่ผิดเลยที่เราจะอยากได้ชีวิตที่เราอยากได้ แล้วกล้าที่จะขอ กล้าที่จะพูดต่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตอะบางคนอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขออะไร ไม่ลงทุนกับตัวเองเลย ไม่ใช้เวลากับตัวเองเลยในการเรียนรู้ ไม่เปิดหูเปิดตา อีกอย่างหนึ่ง เปิดหูเปิดตา ขออัลเลาะห์ทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจให้กับเราให้เราได้มองเห็นในชีวิตที่มันสวยงามในชีวิตที่มันดีชีวิตที่มันสนุกและมีแต่การขอบคุณขอบคุณแบบตื่นเต้นขอบคุณแบบรู้สึกสนุกนะไม่ใช่ว่าแบบว่า ชีวิตไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบแค่ขอบคุณจากว่าโอ้ได้รับมานี่โอ้ขอบคุณแล้วก็จบไปแต่มันควรจะเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นขอบคุณแล้วขอบคุณ รู้ในอำนาจของอัลลอฮ์ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบฝันใหญ่แล้วมันเป็นจริงอะ เราจะเห็นอำนาจของพระองค์ เราจะได้รับประสบการณ์นั้นน่ะประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าโอ้โหพระองค์ทรง ทรงเป็นผู้แบบทรงอภิมหาอำนาจทรงทรงสามารถทุกสิ่งทรงสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยอยู่ หรือว่าเราจะตกงาน หรือว่าเราจะ อยากมีคู่ครอง หรือว่าเรามีปัญหาครอบครัวอยู่ หรืออะไรก็ตามอ่ะที่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันเกินความสามารถของเราอ่ะ ลองกลับไปดูไอ้ดูอาที่เราขอมันเป็นยังไงบางครั้งดูอาเดิมๆอ่ะมันก็ไม่ไปไหนนะมันวนเวียนอยู่แบบนั้น ซึ่งมันไม่เกิดมันมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ถ้าวันนี้คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณติดตามอามีนะนะ อามีนะอยากจะให้คุณขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุณ ให้ให้อัลลอฮฺได้ชี้นำคุณให้อัลลอฮฺได้เปิดใจคุณ คุณรู้หรือเปล่าคะทุกๆครั้งที่เราสามารถขอดุอา นั่นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน มันคือการที่พระองค์เนี่ยทรงดลบันดาลจิตใจหัวใจของเรา ให้เราได้ขอมันออกไป เวลาที่เราเนี่ย รู้สึกดีใจ เราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้มันมีขอให้เราได้รับประสบการณ์นี้อีกเรื่อยๆอีกเรื่อยๆชีวิตเรามันก็จะมีแต่คำว่าขอบคุณชีวิตเรามันก็จะมีความสุขเรื่อยๆอามีนะอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองครั้งหนึ่งเนี่ย เราอะเคยมีขนมที่มันเป็นเอ่อ เป็นขนมอินเดีย ถ้าเกิดว่าคนที่เคยทานมันเรียกว่ารัสมาลัยอ่ะมันจะเป็นนมที่มันเป็นก้อนๆแล้วแล้วทีนี้เขาก็จะไปต้มอยู่กับกับนมแล้วใส่น้ำตาลนะใส่ถั่วพิสตาช แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย เรามีขนมแต่มันไม่ใช่รัสมาลัยนะ มันเป็นเหมือนเป็นก้อนมะพร้าวเป็นขนมอินเดียนะคะ แล้วลูกชายเนี่ยทีนี้ทีนี้มันเหลือเป็นชิ้นใหญ่ กับชิ้นที่มันเหมือนกับเป็นครึ่งหนึ่งเศษๆเราก็นั่งกินข้าวกันตอนนั้นมีลูกชายอยู่สองคนเราก็นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็บอกว่า เออโอเคเดี๋ยวค่อยกินหลังอาหารนะที่เหลือ เอามาใส่นมให้ให้ลูกกิน ลูกชายคนคนเล็กกินข้าวหมดก่อน เขาก็ตักกินชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวไปเลยโดยที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะไม่แบ่งพี่นะคะแต่เขาก็กินไปชิ้นหนึ่งแล้วทีนี้พอลูกชายคนโตกินข้าวเสร็จมันเหลืออยู่แค่เศษๆนิดเดียว อามีนะเข้าใจเลยว่าโหแบบ เขาก็รู้สึกเสียใจที่เขาไม่ได้กินขนมนี้ ด้วยกับที่เราเรียนกับเชคมาว่า ให้เราขอดุอาอย่างเชื่อมั่น ว่าอัลลอฮ์ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อะ เราใช้วินาทีนั้นทันทีในการที่เราจะปลอบโยนลูกเรา ในการที่เราจะขอดุอาให้กับลูกเราดุอาจากแม่อัลลอฮ์ก็ตอบรับอยู่แล้วนะคะ ดุอาจากคนที่เป็นแม่อัลลอฮ์ตอบรับอยู่แล้ว เราก็ยกมือขอเราก็บอกลูกว่าแม่จะมะมาจะขอดุอาให้นะแล้วก็ให้ลูกขอด้วยเชื่อมั่นเลยว่า อัลลอฮ์สามารถ ประทาน สิ่งนี้มาให้กับลูกได้ อาจจะไม่ใช่วันนี้ หรืออาจจะเป็นวันอื่นก็ได้ เราก็ขอดุอากับอัลลอฮ์ให้ลูกได้ทานรัสมาลัย โอเคลูกก็ รู้สึกสบายใจขึ้นเขาก็โอโอเคเดี๋ยวรอก็ได้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคงได้กินก็เสียใจมาถึงตอนนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าอะไรมันเกิดขึ้น หกโมงเย็น เพื่อนของสามีมีนะ เป็นคนปากีสถาน เขาโทรมา แต่ว่าสามีตอนนั้นเขาหลับอยู่นะเขาไม่ได้รับโทรศัพท์ พอมีนะไปเห็นเบอร์เห็นชื่อเขาเนี่ย ใจของเราคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องส่งรัสมาลัยมาให้แน่ๆแล้วทุกคนเชื่อไหมคะ พอสามีมีนะโทรกลับไปเนี่ยเขาบอกคุณอยู่บ้านหรือเปล่า ฉันมีของจะมาให้คุณ เชื่อไหม ในวันเดียวกันนั้นเองอะ อัลลอฮ์ส่งรัสมาลัยมาให้ ซึ่งเป็นรัสมาลัยจากคนที่คนปากีที่เขาทำแบบ เป็นเป็นรัสมาลัยจริงๆอะไม่ใช่แค่แบบขนมที่มันเป็นไส้มะพร้าวแล้วเรามาเทนมใส่อะ แล้วแถม แถมอาหารปากีมาอีกด้วย คุณเห็นหรือเปล่าว่านี่มันคืออำนาจของอัลลอฮ์ มันคือความเมตตาของอัลลอฮ์ พระองค์สามารถให้ใครในเวลาไหนก็ได้ ไม่มีขีดจำกัดเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราติดขัดในเรื่องของการขอดุอา ซึ่งอามีนะเข้าไปเรียนครั้งที่สี่กับเชคเนี่ย คุณรู้หรือเปล่า นักเรียนเป็นพันคน มีคนตั้งเยอะที่ติดขัดในเรื่องการขอดุอา ไม่กล้าขอ ไม่รู้ว่าจะขออะไร ขอแล้วกลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ขอแล้วกลัวว่ามันจะไม่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ฉันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ มันไม่ใช่หน้าที่คุณค่ะ หน้าที่ของคุณคือขอดุอา แต่คุณจะต้องรู้ว่าคุณอยากจะออกจากสถานการณ์นั้นแบบไหน คุณอยากจะได้อะไร คุณต้องการอะไรต่างหาก นอกเหนือนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เอง จากการเรียนรู้จากการขอของคุณ อัลลอฮฺจะชี้นำทางคุณไปเป็นขั้น เป็นขั้น เป็นขั้น ไปสู่จุดหมายเป้าหมายของคุณ สู่ความฝันของคุณ ทุกๆครั้งที่เราขอดุอา ตอนที่เราละหมาด ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะ วะกินาอะซาบันนาร เราขอชีวิตที่ดีทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ฉะนั้นชีวิตที่ดีก็เกิดขึ้นในดุนยาได้ค่ะ เดี๋ยวมินะจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งละกัน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับอามีนะเอง โดยตรงเลย ครั้งหนึ่ง เรารู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมาก ยาเหรอ ใกล้จะค่ำแล้ว เราก็แบบ เอาพูดตรงๆเลย ขี้เกียจทำกับข้าว ยาอัลลอฮ์ ส่งข้าวมาให้บ่าวด้วยเถิด บ่าวรู้สึกเหนื่อย รู้สึกขี้เกียจ ไม่อยากทำเลยวันนี้ และเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย แล้วเราก็ไม่ทำนะคะ เรารู้สึกว่า อินชาอัลลอฮ์ วันนี้อัลลอฮ์จะต้องตอบรับดุอาเราแน่นอน เราก็เหมือนกับ ดีเลย์อ่ะ คือไม่รีบทำอาหาร รอ แล้วปรากฏว่าเสียงออดดังขึ้น หลานชายและหลานสาวสามีอ่ะ เขาทำอาหารมาแบบถุงใหญ่เลยอ่ะ ที่มันเพียงพอแล้วมันก็เหลือเฟือเหลือแบบกับคนในครอบครัวของเราที่เราจะกินมัน คุณเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณก็เหมือนกัน ลองกลับไปทบทวนดูสิ ที่การตอบรับดุอากันที่อัลลอฮ์ทำให้มันเกิดขึ้น สำเร็จผลขึ้นจาก จากความคิดจากดุอาของคุณน่ะ มันเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขกับมัน และเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่คุณอ่ะ จะต้องยกระดับดุอาของคุณละค่ะ ให้ชีวิตของคุณมันรู้สึกสนุกตื่นเต้นมีความสุขอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ ฉัน อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ชีวิตฉันมันก็ต้องเป็นแบบนี้ อัลลอฮ์รู้ดีที่สุด ใช่ค่ะอัลลอฮ์รู้ดีที่สุดทุกอย่างในหัวใจของคุณ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่มันอยู่ในหัวใจของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องไปถามตัวเอง แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่า อะไรมันคือ mindset ในการขอดุอาบ้าง แล้วพบกันในคลาสค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุ อามีนะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ฟังมาจนถึงจบนะคะใครที่ สนใจนะคะแล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถเข้าไปกดติดตามในเพจได้นะคะเพจดูอาเปลี่ยนชีวิตนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะหรือสามารถกดติดตามใน YouTube Channel ได้นะคะอามีนะก็ถ้าเวลาที่ทำคอนเทนต์มาก็จะอัปโหลดทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณจริงๆค่ะขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชี้นำทางพวกเรานะคะให้อยู่ในทางเส้นตรงของพระองค์นะคะทางอันเที่ยงตรงของพระองค์และขอให้เรามีหัวใจที่ผูกพันอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาขอให้เราได้ทำอามานอิบาดัตอยู่ตลอดเวลาขอให้เราได้ยกมือขึ้นขอดุอาขอดุอาที่มันทรงพลังที่มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความสุขแล้วมันก็ดีทั้งในดุนยาแล้วก็ดียิ่งกว่าในอาคิเราะห์นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามเพจดูอาเปลี่ยนชีวิตค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุค่ะ